สวัสดีครับได้เวลายิ้มมุมปากกับช่วงแก๊กแก๊กกันแล้วนะครับแก๊กแรกวันนี้ครับไปดูการโปรยทานที่เหมือนกับโชคหล่นลงมาจากฟากฟ้าทานที่โปรยลงมาไม่ใช่แค่เหรียญบาทเหรียญห้าแต่เป็นแบงค์ร้อยแบงค์พันครับ
ทั้งเซิงทั้งเต้นใส่กันให้เต็มที่ ก็งานเนี้ยงานบวชลูกชายประธานฝ่ายกีฬาทางอากาศ จังหวัดกำแพงเพชร เขามีทีเด็ดอยู่ที่การโปรยทานลงมาจากฟ้า ให้สมกับฐานะของพ่อนาค ซึ่งนอกจากพ่อนาคจะโปรยทานด้วยมือแล้ว ภายหลังอุปสมบทกลายเป็นพระภูมิรักษ์ปัญญาวชิโร ก็ได้โชว์ฝีมือการบังคับโดรน เพื่อโปรยทานอีกครั้ง ทานที่ว่านี้มีทั้งแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยเพื่อนฝูงและญาติพี่น้องจำนวนไม่น้อย จึงจดจ้องและก็กรูกันไปรับทาน แต่คนที่ไม่กลัวโดนเหยียบตายนะสิเจ๊เนี่ยเป็นไงได้และแบงค์พันยิ่งกว่าสวรรค์ทรงโปรดส่งโชคลงมาจากฟ้าเลยนะ นี่